เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเฝ้ารับพระราชทานพระนโยบายการดำเนินงานด้านต่างๆเกี่ยวกับโครงการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
วันนี้เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องประชุมชั้น 11 อาคารอัครราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พระราชทานพระวโรกาส ให้คุณหญิงจรัสศรีทีปิรัตน์รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายบริหารและผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานนำพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะประกอบด้วยพลเอกชิดชนกนุชฉายาเสนาธิการทหารพลเอกสราวุธจันพุ่มผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพลโทชาครบุญภักดีเจ้ากรมแผนที่ทหารและพลโทจุมพจน์นุรักเขตเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเฝ้ารับพระราชทานพระนโยบายและกราบทูลถวายรายงานถึงแนวทางและการดำเนินงานด้านต่างๆเกี่ยวกับโครงการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงจัดตั้งขึ้นและทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุน ในการนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบทูลถวายรายงานแผนการดำเนินงานของกองทัพไทยซึ่งน้อมนำพระนโยบายไปสู่การปฏิบัติดังนี้ 1. แผนที่การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชา เรื่องที่ 2 จุดที่สามารถก่อสร้างรั้วชายแดนและขั้นตอนการดำเนินการและเรื่องที่ 3 แบบของการก่อสร้างรั้วชายแดนถนนตรวจการและบังเกอร์บุคคล จากนั้นเสนาธิการทหารผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเจ้ากรมแผนที่ทหารและเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารกราบทูลถวายรายงานแผนการดำเนินงานเรื่องแผนที่การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชาทั้งนี้เขตแดนไทยกัมพูชามีความยาวรวม 798 กิโลเมตรแบ่งโดยใช้สภาพภูมิประเทศตามธรรมชาตินอกจากนี้ยังได้ปักหลักเขตแดนไว้อีก 74 หลักเริ่มจากหลักเขตแดนที่ 1 ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและปักหลักต่อๆไปทางทิศตะวันตกไปทางจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีและสิ้นสุดที่หลักเขตแดนที่ 73 อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลักเขตแดนแต่ละหลักจะปักไปตามลักษณะภูมิประเทศ สำหรับบริเวณที่วางแผนจะสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างเขตแดนที่ 52-59 มีที่ตั้งอยู่ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีติดต่อกับอำเภอกอมเรียงจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาโดยจะกำหนดแนวเขตแดนเป็นเส้นตรงระหว่างหลักต่อหลักตั้งแต่หลักเขตแดนที่ 52-59 รวม 8 หลักระยะทางรวมประมาณ 8.4 กิโลเมตรและทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันในที่ตั้งหลักเขตแดน ในส่วนแผนการดำเนินงานจุดที่สามารถก่อสร้างรั้วชายแดนและขั้นตอนการดำเนินการโดยเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเห็นชอบให้สร้างรั้วในบริเวณที่ตกลงเรื่องเขตแดนได้ในพื้นที่ที่เหมาะสมรูปแบบรั้วที่จะก่อสร้างให้มีความเหมาะสมตามสภาพภูมิประเทศทั้งนี้มอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทยรับผิดชอบในการพิจารณาทั้งนี้จุดที่จะดำเนินการสร้างรั้วตามที่กรมแผนที่ทหารเสนอนั้นคือบริเวณหลักเขตแดนที่ 52-59 อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีจะเริ่มดำเนินการบริเวณหลักเขตแดนที่ 52-54 นอกจากนี้ในเรื่องของการก่อสร้างรั้วชายแดนดำเนินการออกแบบให้มีคุณลักษณะคงทนถาวรป้องกันการบุกรุกทำลายรื้อถอนหรือการลักลอบข้ามแดนทั้งการขุดลอดและการปีนข้ามเป็นรั้วความสูง 3 เมตร 50 เซนติเมตรมีครึ่งล่างของรั้วเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปอัดแรงครึ่งบนเป็นตะแกรงเหล็กชุบอลูซิงค์มีความทนทานป้องกันสนิมได้ 80 ปี วางด้านบนด้วยลวดหนามหีบเพลงเส้นเพลงศูนย์กลาง 45 เซนติเมตรราคากิโลเมตรละ 7,360,000 บาทและมีการก่อสร้างถนนตรวจการผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรราคากิโลเมตรละ 1,300,000 บาทรวมราคาก่อสร้างทั้งรั้วและถนนกิโลเมตรละ 8,660,000 บาท สำหรับบังเกอร์บุคคลผลิตด้วยคอนกรีตคุณภาพสูงเป็นลักษณะชิ้นส่วนสำเร็จรูปความสูง 2.1 เมตรกว้าง 2 เมตรยาว 2 เมตรผนังหนา 15 เซนติเมตรผ่านการทดสอบด้วยกระสุนและระเบิดขนาดต่างๆแล้วผิวบังเกอร์ได้รับความเสียหายเพียงรอยสะเก็ดประมาณ 2.5 เซนติเมตรภาพรวมผลการทดสอบสามารถต้านทานแรงกระสุนและระเบิดได้เป็นอย่างดีราคาพร้อมติดตั้ง 175,000 บาทต่อ 1 หลัง โอกาสนี้ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้กองทัพไทยดำเนินการได้ทันทีด้วยทรงห่วงใยในความปลอดภัยคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
หนูแล้วก็ ราษฎร ที่บริจาคเงินมาใน กองทุน หทัยทิพย์ ก็อยากจะช่วยเรื่อง ค่า ก่อสร้าง ก็พยายาม ช่วย คืออยากจะช่วย ใจหนูก็ เป็นห่วงทหาร มาก แล้วก็ห่วงราษฎร สร้างได้เลย ถนนส่วนที่สร้างได้ และอาจจะเผื่อไป สำหรับส่วนที่อาจจะสร้างได้ใน อนาคตอันใกล้ ด้วย กำแพง ก็ คือ คิดว่า อยากให้ ไปก่อนเลย แล้วหนูก็ ขอบคุณที่มาให้ ข้อมูล แล้วหนูจะ จัด งบไป
ทั้งนี้กองทุนหทัยทิพย์จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนรวมพลังของคนไทยทั้งชาติเพื่อยกระดับความปลอดภัยและสร้างความมั่นคงสู่ชายแดนอย่างยั่งยืนโดยเร็วร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากับกองทุนหทัยทิพย์ โดยสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 229-3-03266-6 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี 229-4-29977-7 หรือสแกน QR Code ผ่านระบบ e-donation เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่า หรือสอบถามรายละเอียดสำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้น 1 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โทร 025538616 ถึง 19 ในวันและเวลาทำการ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2568 ณ วัดราชโอรสาราม เวลา 15:28 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรบนพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่3ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลาและทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร ทรงประนมพระหัตถ์ทรงว่านโมตัสสะจบ3หนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง ในการนี้พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมและกรานกฐินเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมเรียกวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทองเป็นวัดประจำรัชกาลที่3สันนิษฐานว่ามีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้จนแล้วเสร็จขณะทรงดำรงพระอิสริยยศพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์และได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ผู้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อเป็นพระอารามหลวงแห่งอีกแห่งในพระนคร และพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้น ปัจจุบันพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ทองดีสุรเตโชเป็นเจ้าอาวาสพระสงฆ์จำพรรษา36รูปสามเณร21รูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาท วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 1,925 ถุง และเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 71 ถุง ซึ่งต่างจากถุงพระราชทานทั่วไป ภายในบรรจุสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กเป็นพิเศษได้แก่ตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็ก นมผง อาหารเด็ก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป สำลี ฟองน้ำเช็ดตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและซักล้าง รวมทั้งสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็ก ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ เชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอสัพพยา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมทั้งลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุที่ประสบอุทกภัย พื้นที่ตำบลโพนางดำออก ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณทุกฝ่ายและจิตอาสาพระราชทานที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้ได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทกับผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ องคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำในด้านต่างๆ ให้ทุกส่วนราชการประสานความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน จังหวัดชัยนาทเกิดอุทกภัยจากพายุคาจิกิ รากาซาและบัวลอยทำให้น้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนราษฎร สิ่งสาธารณประโยชน์ วัดโรงเรียนถนนและนาข้าว เสียหาย 4 อำเภอ 18 ตำบล 66 หมู่บ้าน เดือดร้อน 2,250 ครัวเรือน ปัจจุบันยังไม่คลี่คลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำและอยู่นอกคันกั้นน้ำยังคงมีน้ำท่วมขัง จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 1,256 ถุง และเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 36 ถุง ซึ่งจะบรรจุเครื่องใช้สำหรับเด็กแตกต่างจากถุงพระราชทานทั่วไป มอบแก่ราษฎรอำเภออินบุรี ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ได้รับทราบ จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรี ซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขการเกิดอุทกภัย การให้ความช่วยเหลือกับผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และให้ข้อเสนอแนะในด้านต่างๆ ให้ทุกส่วนราชการประสานความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน จังหวัดสิงห์บุรีเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 9 กัน